สติเป็นอธิบดีนะเป็นใหญ่นะสมาธิปมุขขาสมาธิเป็นประมุข นะสติเป็นอธิบดีแต่สมาธิประมุขเป็นประมุขสมาธิปมุขขานะ เราจะเห็นว่าสติ สัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิคือถ้าเราหมั่นระลึกอารมณ์อยู่ตลอดนะเราระลึกอยู่เรื่อยเรื่อยเนืองๆไปมันก็จะเกิดสมาธิ มันจะเกิดตัวฌานนั้นในฌาน ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่เรียกสัมมาสมาธิที่ว่าท่านว่าสมาธินั้นเป็นประมุขเพราะว่า เพราะว่าอะไรอริยมรรค มีองค์เจ็ดนั้นเป็นปริขารปริขารคือบริขารของสมาธิของสัมมาสมาธินะ สัมมาสมาธิในที่นี้หมายถึงมรรคผลนะ ขณะมรรคจิตนะผลจิตนั้นจิตนั้นจะรวมเข้าสัมมาสมาธิฌานที่หนึ่งหรือที่สองที่สามที่สี่นะเป็นอาการที่ว่า หลังจากที่เรา สำรวมอินทรีย์นะ สติสัมปชัญญะเจริญสติปัฏฐาน อยู่เนืองๆเกิดวิปัสสนาญาณต่างๆขึ้นนะ เวลาที่จะเกิดมรรคผลในวิปัสสนาญาณนะ จะเกิดมรรคจิตผลจิตเรียกว่าเขาเรียกว่าอนันตริยสมาธินะสมาธิที่ให้ผลในลำดับไม่มีระหว่างขั้นคือเกิดมรรคแล้วก็เกิดผลทันที ไม่มีช่องว่างนะ เกิดมรรคแล้วก็เกิดผล สมาธินั้นนะเป็นสมาธิ ที่ตัดกิเลสนะเป็นสมุจเฉทประหาร ตั้งแต่ปฐมมรรคจนถึงธรรมรรคนะ ครั้งที่สี่นะมรรคที่สี่มรรคที่หนึ่งไปนะ มันจะรวมกันในฌานฌานที่หนึ่งก็ได้นะมันไม่เกิดในในจิตปกตินะแต่เกิดในฌาน นั้นเรียกว่า สัมมาสมาธินั้นมีบริขารเจ็ด นะก็คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิมานะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมา วายามะสัมมาสติเจ็ด เจ็ดองค์นะเขาเรียกว่าบริขารของสัมมาสมาธิคือเราฝึกเราหัดนะ เจริญมรรคภาวนาทั้งหมดนั้นนะ เพื่อให้เกิดมรรคผลพูดง่ายๆเพื่อให้เกิดมรรคผลให้เกิดสัมมาสมาธินะที่มันเป็นมรรคผล สัมมาสมาธิจริงๆมันเป็นอริยะสัมมาสมาธิคือสมาธิที่เกิดมรรคผล ส่วนสัมมาสมาธิเบื้องต้นมันก็เกิดฌานแต่มันก็เป็นฌานที่เสื่อมนะเป็นโลกีไม่ใช่โลกุตระ ฌานโลกีกับฌานโลกุตระไม่เหมือนกัน ถ้าฌานโลกุตระคือเกิดมรรคผลเป็นอริยะสัมมาสมาธิแล้วก็ สมาธินั้นเป็นประมุขประมุขนะเป็นประมุขนะสมาธิปมุขขานะสตาธิปัตยานะแล้วก็ปัญญุตรานะปัญ